Hyundai Santa Fe ที่ไม่ใช่ร้านสเต็กแต่อย่างใด แต่นี่คือรถยนต์ SUV ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่ทาง Hyundai ประเทศไทยเตรียมเปิดตัวในเดือนกรกฎาคมนี้ เป็น All New Hyundai Santa Fe เอฟ อี Hybrid นะครับ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก Turbo เป็นรถไซส์ใหญ่นะครับ SUV เจ็ด ที่นั่ง รายละเอียดตัวรถนะครับก่อนเปิดตัวจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปชมครับ จากก่อนหน้านี้นะครับ Hyundai นะครับได้ทำการเปิดตัว Hyundai Santa Fe ไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งเป็นโมเดลเก่านะครับซึ่งตอนนั้นนะครับก็เปิดราคาออกมาอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนกว่าบาทนะครับซึ่งตัวนั้นนะครับดูจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับจากราคาที่สูงรวมถึงตลาดนะครับที่มีตัวเลือกให้ค่อนข้างเยอะนั่นเอง แต่ครั้งนี้นะครับ Hyundai Santa Fe นะครับเป็น All New เลยนะครับเปลี่ยนโฉมทั้งคันคันใหญ่ขึ้นนะครับดีไซน์สวยขึ้นนะครับมีความเป็นเหลี่ยมสันมากยิ่งขึ้นแล้วก็ดูเป็น SUV ไซส์ใหญ่นะครับที่ใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย ซึ่งถ้าเทียบมิติตัวถังนะครับกับรุ่นเดิมนะครับ Santa Fe ตัว All New นะครับมีความยาวมากขึ้นกว่าเดิมความสูงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็ระยะฐานล้อนะครับก็ยาวขึ้นกว่าเดิมด้วย โดยความยาวนะครับจะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยสามสิบ มิลลิเมตรความกว้างนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิเมตรความสูงนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตรและระยะฐานล้อนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ซึ่งโดยมิติตัวถังนะครับที่มีขนาดใหญ่นะครับโดยขุมพลังที่คาดว่าจะใส่มาให้นะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นตัวเบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตรเทอร์โบ Hybrid นั่นเอง โดยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับสี่สูบ หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับพ่วงกับตัวเทอร์โบนะครับแล้วก็จะทำงานร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ทำให้พละกำลังนะครับรวมสองระบบนะครับจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยสามสิบห้าแรงม้ากับแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่สามร้อยหกสิบเจ็ดนิวตันเมตรทำงานนะครับผ่านเกียร์อัตโนมัตินะครับหกจังหวะนะครับแล้วก็จะมาพร้อมนะครับกับระบบขับเคลื่อนนะครับทั้งระบบขับเคลื่อนสองล้อแล้วก็ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ซึ่งความน่าสนใจของตัว All New Santa Fe นะครับที่ผมว่าควรจะเลือกซื้อหรือไม่เลือกซื้อเลยนะครับก็คือเรื่องของดีไซน์เลยนะครับ ดีไซน์ของ Santa Fe ตัวใหม่นะครับเมื่อเทียบกับตัวเดิมนะครับไม่มีความคล้ายคลึงกันเลยนะครับ คือตัวเดิมนะครับจะมีเส้นสายที่โค้งมนนะครับไม่ค่อยมีเหลี่ยมสันเท่าไหร่นะครับแต่ตัวรุ่นใหม่เนี่ยมีความ boxy นะครับเป็นเหลี่ยมเป็นมุมเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งท้ายนะครับก็จะตัดตรงลงมาเลยนะครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นเส้นตรงลงมาเช่นเดียวกัน โดยเริ่มต้นตั้งแต่ตัวกระจังหน้าแล้วก็ไฟหน้านะครับไฟหน้านะครับจะเป็นไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี พร้อมกับ Daytime Running Light นะครับที่คล้ายๆเป็นรูปตัว H นะครับสัญลักษณ์ของ Hyundai นะครับ ส่วนดีไซน์กันชนด้านล่างนะครับก็ดีไซน์ได้ค่อนข้างบึกบึนนะครับเข้ากับตัวกระจังหน้าด้านบนนั่นเอง ส่วนเส้นสายด้านข้างนะครับก็เป็นเส้นสายเรียบง่ายนะครับยาวตั้งแต่ไฟหน้านะครับจนไปจรดบริเวณไฟท้ายนะครับ โดยจุดเด่นนะครับก็คือการออกแบบซุ้มโค้งนะครับบริเวณซุ้มล้อนั่นเองที่จะทำให้รถนะครับมีความเป็นเหลี่ยมสันนะครับดูมีความเป็น SUV ไซส์ใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งล้อลอยนะครับที่ใส่มาให้ในคันนี้นะครับก็ขนาดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับตัวช่วงล่างนะครับด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับด้านหลังเป็นแบบ Multi-Link ส่วนดีไซน์ด้านท้ายนะครับค่อนข้างแตกต่างจาก SUV ทั่วไปนะครับเพราะว่าดีไซน์ของ Santafe ตัวใหม่นะครับจะเป็นแบบตั้งฉากตัดตรงกับตัวรถเลยนะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับตัวนะครับไฟท้ายนะครับที่เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับโดยเป็นสัญลักษณ์นะครับเหมือนตัวตัว Daytime Running Light ทางด้านหน้าเลยนะครับก็คือคล้ายๆเป็นตัว H นั่นเอง ส่วนภายในนะครับของตัว All New Santa Fe นะครับก็จะเป็น SUV ไซส์ใหญ่นะครับคือจะมาพร้อมกับที่นั่งนะครับเป็นเบาะสามแถวนะครับที่มีให้เลือกทั้งหกที่นั่งนะครับแล้วก็เจ็ดที่นั่งนะครับอันนี้ก็ต้องมารอดูนะครับว่าเวอร์ชันไทยนะครับจะได้แบบไหน โดยตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะนะครับหุ้มด้วยหนัง Nappa นะครับเบาะคู่หน้านะครับปรับไฟฟ้าแน่นอนนะครับมีเรื่องของ ventilation seat นะครับ memory seat มาให้ ส่วนการออกแบบแผงแดชบอร์ดนะครับทางด้านหน้านะครับก็จะมีความแมนๆหน่อยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับสามก้านดีไซน์ใหม่ชุดหน้าจอมาตรวัดนะครับเป็นแบบ Full Digital นะครับเป็นจอนะครับที่เชื่อมต่อกันนะครับระหว่างหน้าจอมาตรวัดผู้ขับขี่นะครับกับหน้าจอทัชสกรีนตรงกลางนั่นเอง ถัดลงมาข้างล่างนะครับก็จะเป็น Control Unit Air ต่างๆนะครับรวมถึงระบบวิทยุนะครับซึ่ง Santafe ตัวนี้นะครับก็ยังมีใส่เข้ามาให้ซึ่งเส้นสายของตัวแผงแดชบอร์ดนะครับก็ค่อนข้างมีความตั้งตรงนะครับชันแล้วก็หักมุมลงมานะครับลาดเอียงสะท้อนนะครับความบึกบึนนะครับเป็น SUV ไซส์ใหญ่นั่นเอง นอกจากนั้นนะครับถ้าใครกลัวนะครับว่า SUV นะครับไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะครับนั่งหลังจะอึดอัดหรือเปล่านะครับ Santafe ตัวนี้นะครับก็ยังมีการใส่นะครับหลังคานะครับซันรูฟนะครับมาให้ถึงสองตอนนะครับก็ช่วยนะครับให้แสงธรรมชาตินะครับส่องเข้ามาในรถนะครับแล้วก็เพิ่มความโปร่งโล่งมากยิ่งขึ้น ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับ Hyundai Santa Fe ใส่ให้ไม่ครบๆอย่างแน่นอนนะครับตั้งแต่ระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับจนไปถึงระบบความปลอดภัยอัจฉริยะนะครับ สุดท้ายนะครับน่าจะเป็นเรื่องของราคานะครับ Hyundai Santa Fe นะครับถ้ามาในประเทศไทยนะครับคาดว่าจะนำเข้าจากประเทศอินโดนีเซียนั่นเอง ซึ่งราคาในอินโดนีเซียนะครับตัว หนึ่งจุดหก นะครับ Turbo Hybrid ตัวนี้นะครับ ราคาของตัว เจ็ด ที่นั่งกับ หก ที่นั่งนะครับจะอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย ล้านกว่ารูเปียจนถึง เก้าร้อย ล้านกว่ารูเปียนะครับ หรือตีเป็นเงินไทยนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าบาทนะครับจนไปถึงหนึ่งล้านแปดแสนกว่าบาทนะครับ อันนี้นะครับยังไม่รวมภาษีนำเข้าอื่นๆนะครับสำหรับประเทศไทย ซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับว่า All New Santa Fe ตัวใหม่นะครับจะมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับรวมถึงออปชั่นเป็นอย่างไรนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับกับ Santafe ตัวนี้นะครับฝากคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าชอบข้อมูลนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ